ซูเมอร์เป็นอารยธรรมโบราณและก็เขตบริเวณเมโสโปเตเมียตอนใต้ ชาวซูเมอร์เป็นชนชาติแรกที่สร้างความเจริญขึ้นในบริเวณดังกล่าว เข้ามาอยู่ทางตะวันออกของแม่น้ำไทกริสเมื่อประมาณ สี่พัน ปีก่อนคริสตกาล บริเวณที่เข้ามาตอนแรกก็คือแคว้นซูเมอร์ ซึ่งอยู่ทางตอนใต้สุดของเมโสโปเตเมีย ติดกับอ่าวเปอร์เซีย มีลักษณะเป็นนครรัฐ แต่ละนครรัฐนั้นไม่ขึ้นต่อกันเช่น ลากาส บาบิโลน อู อูรุก นิเปอร์ ผู้ปกครองนครรัฐเมโสโปเตเมียเป็นพระ ซึ่งพระนั้นมีอำนาจในการปกครองแผ่นดินและเป็นประมุขสูงสุด เรียกว่า เพทิซิส ทำการปกครองในนามของพระเจ้าควบคุมดูแลกิจการภายใต้ในนครรัฐ การปกครองโดยถือว่าเป็นตัวแทนของพระเจ้า มีอำนาจในการรบ การทำสงคราม ศาสนา ตลอดจนทางด้านการศาล ได้มีการประมวลกฎหมายแบบตอบสนอง ซึ่งเมื่อทำผิดอย่างไรก็จะต้องได้รับโทษอย่างนั้น และกลายเป็นรากฐานของกฎหมายที่มีชื่อเสียงอาชีพหลักของชาวซูเมอร์คือเกษตรกรรม มีความชำนาญในเรื่องของระบบชลประทาน มีการขุดคลองระบายน้ำ มีการทำการเพาะปลูกโดยสร้างเป็นฟาร์มหรือเป็นไร่ขนาดใหญ่ มีการปลูกผลไม้ มีการประดิษฐ์คันไถ มีเครื่องหยอดเมล็ด มีการเลี้ยงสัตว์ มีเครื่องปั้นดินเผา แล้วก็มีมาตราชั่งตวงวัด มีการทอผ้าและมีการย้อมผ้า แล้วก็มีการแบ่งชนชั้นทางสังคมออกเป็นสามกลุ่มก็คือ กลุ่มแรกจะเป็นชนชั้นสูงได้แก่กษัตริย์ พระราชวงศ์พระชั้นผู้ใหญ่ แล้วก็ขุนนาง ชนชั้นที่สองก็คือชนชั้นสามัญก็จะเป็นเสรีชนลูกจ้างของขุนนาง ชนชั้นที่สามก็จะเป็นชนชั้นทาส เป็นชาวต่างประเทศแล้วก็เชลยสงคราม ชาวซูเมอร์เป็นชนชาติแรกในเมโสโปเตเมียที่รู้จักการเขียนหนังสือตั้งแต่ สามพัน ปีก่อนคริสตกาล โดยมีการประดิษฐ์อักษรรูปลิ่ม หรือที่เรียกว่าคูนิฟอร์ม ภายหลังได้มีการดัดแปลงแก้ไข แล้วก็มีการคิดเครื่องหมายต่างๆ เพื่อที่จะใช้แทนภาพ ศาสนาก็มีส่วนสำคัญมากในชีวิตของชาวซูเมอร์ พระดำรงตำแหน่งในการปกครองและตำแหน่งอื่นๆ มีการนับถือพระเจ้าหลายๆองค์พร้อมๆกัน มีการสร้างหอวิหารขนาดใหญ่ที่เรียกว่าซิกุรัต เป็นวัดที่มีรูปร่างคล้ายพีระมิด มีการทำเป็นชั้นๆ สร้างขึ้นด้วยอิฐ เพื่อเป็นที่ประทับของเทพเจ้า ทางด้านวรรณกรรมชาวซูเมอร์มีนิยายกาพย์กลอนหรือว่ามีการท่องจำต่อๆกันมา งานส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับทางศาสนาเช่นบทสวด คำโคลงสดุดีเทพเจ้า ที่เด่นที่สุดก็คือมหากาพย์กิลกาเมส ซึ่งเป็นเรื่องราวของวีรบุรุษกิลกาเมส ซึ่งเป็นกษัตริย์ชาวอูรุก ชาวซูเมอร์มีอำนาจการปกครองบริเวณซูเมอร์เกือบพันปี ต่อมาชนเผ่าเซมิติก แทรกซึมทางตะวันตก ผู้นำชนเผ่าก็คือพระเจ้าซากอนแห่งแอกแดดได้ยกกำลังลงมาในเขตซูเมอร์ ทำให้นครรัฐซูเมอร์นั้นยอมแพ้